สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนคลับดังเป็นคลินิกฉีดวัคซีนฉีดแล้วได้ดูเต้นเปลื้องผ้าและเหล้าฟรี คลับสำหรับผู้ใหญ่ฮัตเลอร์คลับของแลรี่ ฟลินเจ้าพ่อสื่อโป๊ระดับตำนานของสหรัฐอเมริกา ได้เปลี่ยนเป็นคลินิกฉีดวัคซีนแบบ Walk-in ชั่วคราว หลังจากที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้พยายามหาวิธีที่จะโน้มน้าวประชาชนให้มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ที่ชะลอตัวลงพวกเขาจึงหันมาใช้วิธีที่สร้างสรรค์มากขึ้นในการจูงใจให้ผู้คนหันมาฉีดวัคซีนมากขึ้น โดยคลินิกแห่งนี้ได้เปิดให้บริการก่อนที่ร้านจะเปิดทำการจริงหลายชั่วโมง เพื่อให้บริการแก่ผู้ที่ต้องการจะฉีดวัคซีนหลายร้อยคน รวมไปถึงโจโจ้แฮมเมอร์ นักเต้นเปลื้องผ้าที่มีรายได้สูงสุดของร้าน ก็ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนด้วยชุดสาวใช้สุดเซ็กซี่ ที่มาพร้อมกับรองเท้าส้นสูงสุดเย้ายวนก่อนที่จะกลับไปทำงาน นี่คือที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาในเวกัส แฮมเมอร์กล่าว ซึ่งหลายๆคนที่เข้ามายังคลับแห่งนี้ก็ออกมายอมรับตรงๆ ว่าในตอนแรกพวกเขาไม่ได้อยากจะฉีดวัคซีนเท่าไหร่นัก แต่ที่ตัดสินใจรับก็เพราะอยากเข้าชมในคลับเปลื้องผ้าก็เท่านั้น โรเบอร์โต เมาตี หนึ่งในผู้รับวัคซีนกล่าวว่าในตอนแรกเขาไม่อยากฉีดวัคซีน แต่เขาก็ตระหนักได้ว่าควรฉีด เพื่อที่จะได้กลับมาเที่ยวคลับได้อีกครั้ง ด้านไมเคิล ไมเยอร์ ผู้รับวัคซีนอีกรายกล่าวว่าเขารู้สึกผิดหวัง เล็กน้อยที่ขณะที่เขาฉีดวัคซีนไม่มีนักเต้นขึ้นแสดงอยู่บนเวที นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเข้าถึงประชาชนของเรา โจแอน รูไพเพอร์ หัวหน้าพยาบาลองเขตสาธารณสุขเซาเทิร์นเนวาดา ผู้ดูแลคลินิกแบบ Walk-in กล่าวว่า มันอาจจะดึงดูดบางคนที่ชอบความแปลกใหม่ของมันฉันคิดว่า ทั้งนี้ผู้ที่เข้าฉีดวัคซีนที่นี่จะได้รับการฉีดวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแบบเข็มเดียวจบไม่ต้องซ้ำเข็มที่2ทั้งนี้ทางฮัตเลอร์คลับได้ประกาศว่าสำหรับผู้ที่เข้ามาฉีดวัคซีนในวันนั้น ทางร้านจะมอบบัตรสมาชิกแพลทินัม 1 ปีและสามารถพาเพื่อนอีก 5 คนเข้าได้ฟรี เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฟรี 1 ขวดและได้ชมการเต้นเปลื้องผ้าโชว์จากหนึ่งในสาวๆของทางร้านที่ฉีดวัคซีนแล้ว รวมไปถึงตั๋วเข้าชมการแสดง Sexy After Dark ตั๋วการเดินทางโดยรถลีมูซีนและสิทธิประโยชน์อื่นๆ อีกมากมายซึ่งมีมูลค่ารวมทั้งหมดเกือบ 5,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 150,000 บาทด้านราฟเจมส์ผู้จัดการทั่วไปกล่าวว่านี่น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะได้ช่วยเหลือชุมชน และช่วยให้กลับสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้น เขายอมรับว่าคนทั่วไปอาจไม่คิดว่าคลับเปลื้องผ้าจะกลายมาเป็นหนึ่งใน partner ทางด้านสาธารณสุข สิ่งนี้ทำให้ทุกคนมีโอกาสได้เห็นว่ามันสะอาดแค่ไหน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจธรรมดาที่เหมือนกับธุรกิจอื่นๆ ขอขอบคุณข้อมูล Daily Mail และข่าวสดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ